ใจอายห้องดังว่าโดดีดง
ก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะครับ เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์ เราก็อยู่กันกับเรื่องที่ 5 แล้วนะครับ การเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติ ทีนี้นะครับ เนื้อหาในการเขียนจดหมายนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมในวิดีโอคลิปนี้กันเลยครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ ก็คือจุดประสงค์เมื่อเราเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะครับ เมื่อเราเรียนเรื่องการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินี้จบแล้วนะครับ เราจะต้องได้อะไรบ้าง นักเรียนจะต้องบอกรูปแบบของจดหมายได้นะครับ ว่าการเขียนจดหมายนี้นะครับ การเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองนี้ มีรูปแบบแบบไหนนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติได้ และข้อสุดท้ายนะครับ ต้องอธิบายคุณค่าของการเขียนจดหมายได้นะครับ นักเรียนคนใดนะครับ เมื่อดูวิดีโอคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ จบแล้วสามารถทำได้ทั้ง 3 ข้อ แสดงว่านักเรียนนะครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังวิดีโอคลิปนะครับ และบรรลุวัตถุประสงค์ ของจุดประสงค์ในเรื่องนี้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเนื้อหากันเลยนะครับ นักเรียน ในการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะครับ เป็นการเขียนจดหมายส่วนตัว เพื่อติดต่อส่งข่าวคราวนะครับ บอกเล่าเรื่องราว สอบถามทุกข์สุขและเรื่องอื่นๆ ให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองได้รับรู้ ตามจุดประสงค์ในการเขียนเราควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ แสดงถึงความเคารพ เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมาย นะครับ ทีนี้ครูก็จะพานักเรียนไปดูรูปแบบของจดหมาย นะครับ ที่เราจะเรียนก็คือจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินะครับผม ครับในรูปแบบของจดหมายนะครับ นักเรียน ในรูปแบบของจดหมายนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ดังนี้นะครับ ที่อยู่ของผู้เขียน วันเดือนปีนะครับ คำขึ้นต้น แล้วก็เนื้อความ คำลงท้าย และสุดท้ายนะครับ ก็ต้องมีชื่อผู้เขียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละอย่างนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับ เริ่มจากที่อยู่ผู้เขียนนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือด้านบนนะครับผม และลงมานะครับก็เป็นวันที่นะครับ นักเรียนสังเกตจุดสีแดงๆให้ดีนะครับ นั่นก็คือ เส้นสัญลักษณ์นะครับ จากกระดาษที่เราต้องเขียนนะครับ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จนะครับ เราก็จะมีคำขึ้นต้น นะครับ ในส่วนของคำขึ้นต้นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายในสไลด์ข้างหน้านะครับ คำขึ้นต้นต้องห่างจาก หน้ากระดาษซ้ายมือนะครับประมาณ1นิ้วนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับก็จะห่างประมาณ1เซนติเมตร นะครับ ลงมาจากคำขึ้นต้นก็จะเป็นเนื้อความนะครับก็คือข้อความที่เราจะเขียน นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นคำลงท้าย ในส่วนของคำลงท้ายนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปดูในสไลด์ข้างหน้านะครับนักเรียน คำลงท้ายนะครับก็จะเขียนตรงกับ เส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ เราจะทราบได้ยังไงกึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับอยู่ตรงไหน เราก็พับเลยลูก พับนะครับกึ่งกลางหน้ากระดาษเลยนะครับ แล้วก็เป็นชื่อเรานะครับก็คือชื่อผู้เขียนนะครับผม ครับหลังจากเราดูไปแล้วนะครับ เราดูในรูปแบบของจดหมายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะมาย่อยให้ดูนะครับ1ที่อยู่ของผู้เขียนนะครับ เขียนมุมด้านบนขวานะครับของหน้ากระดาษ นะครับดังตัวอย่างเลยนะครับลูก เราก็จะเว้นออกมาจากจุดกึ่งกลางประมาณ1นิ้วนะครับ ส่วนที่2วันเดือนปีนะครับก็คือ เขียนเยื้องจากที่อยู่ผู้เขียนนะครับมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับลูก ทีนี้3คำขึ้นต้น นะครับ คำขึ้นต้นจะอยู่ ตรงด้านซ้ายห่างจากขอบประมาณ1นิ้ว นะครับ ตัวอย่างนะครับการกราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพนะครับก็จะประมาณนี้ 4 เนื้อความนะครับ เริ่มเขียนโดยย่อหน้าเล็กน้อย ไม่ควรนะครับ และควรขอโทษทีครับและควรขึ้นย่อหน้าใหม่ เมื่อขึ้นใจความใหม่นะครับและเขียนเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง นะครับนักเรียน ในส่วนที่5นะครับก็จะเป็น คำลงท้ายนะครับนักเรียน ในส่วนของคำลงท้ายนี้ นะครับ เขาจะบอกว่าด้วยความเคารพอย่างสูง นะครับ มันก็จะอยู่ตรงไหนครับ ตรงกับวันเดือนปีนะครับ สุดท้าย6ชื่อผู้เขียน นะครับชื่อผู้เขียนก็จะเขียนเยื้องลงมาทางขวา ก็คือ ยังไงครับเขียนด้านล่างของด้วยความเคารพอย่างสูง นะครับ ในตัวอย่างเขาจะเขียนชื่อว่าอะไรครับยอดดีเยี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบการเขียนจดหมายนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับนักเรียน ครับทีนี้นะครับก็จะเป็นการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะครับ ตัวอย่างนะครับ บุคคลที่เราจะเขียนถึงนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตานะครับ ยาย ลุงป้าน้าอา คำขึ้นต้นนะครับ เราก็จะเขียนว่ากราบเท้าคุณนะครับ ที่เคารพ คุณอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับ ในส่วนของคำลงท้ายนี้นะครับ เราก็จะใช้ว่าด้วยความเคารพอย่างสูง นะครับ ทีนี้มาดูคำสรรพนาม สมมุติเราเขียนนะครับ ถึงบุคคลที่เป็นพ่อและแม่ คำที่จะเขียนแทนตัวเรานะครับ เช่นผม กระผม ลูก หรือว่าหนูนะครับ เขียนถึงพ่อแม่ว่า คุณพ่อและคุณแม่ นะครับ สมมุติเราเขียนถึงบุคคลปู่ย่าตายาย คำที่ใช้แทนเรานะครับ ก็จะผมกระผม หนู หลานนะครับ เราจะเขียนถึงผู้ที่เขียนถึงนะครับ ก็จะใช้คำว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ หรือว่าท่านนะครับนักเรียน บุคคลต่อมาครับ ก็คือกลุ่มบุคคลที่เป็นลุงป้าน้าอานะครับ เราก็จะใช้แทนตัวเราว่าผม หนู หลานนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ผมนะครับ หรือว่าหนู ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใช้หนูนะครับ หรือว่าหลาน ผู้ที่เขียนถึงนะครับ ก็จะมีคำว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ แล้วก็บุคคลที่3ก็คือท่านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะครับ ส่วนประกอบสุดท้ายของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและก็ญาตินะครับ ก็คือ การจ่าหน้าซองนะครับ การจ่ายหน้าซองควรเขียนให้ชัดเจนถูกต้องครบถ้วน เขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขฮินดูอาราบิก นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นประมาณ หน้าซองที่ยังไม่เขียนนะครับ ก็จะประมาณนี้มีชื่อที่อยู่ผู้ฝากและก็ชื่อที่อยู่ผู้รับ ที่สำคัญนะครับ ดวงตราไปรษณียากรนะครับ ราคา3 บาท ก็หาซื้อได้นะครับ แต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยนิยมนะครับ ในการเขียนจดหมายแล้ว ตัวอย่างนะครับ ด้านล่างนะครับ การจ่ายหน้าซองจดหมาย ก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ นักเรียนใส่รหัสไปรษณีย์ตรงช่องด้วยเลขฮินดูอาราบิก นะครับ สำหรับการจ่ายหน้าซองก็จะประมาณนี้นะครับ นักเรียนง่ายๆ ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องที่4เรื่องที่5นะครับ การเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 122 ถึงหน้า 124 นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งครูได้เลยนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดเจน นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ